สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมากิน เบอร์เกอร์คิงนะคะ อาหารเย็นของเฮา อันนี้ของชุดก้า ของลูกสาว ของชุดก้านะจ้า มาเริ่มกันเลยค่ะ
Hello. Hello at Burger King.
มื้อนี้มากิน อัน
But this straw now from paper, I think.
Yeah, they need from
Different, different.
Yeah.
Not from plastic.
อาหารเย็น ขี้คร้านทำกับข้าว ก็เลยพากันมากินเบอร์เกอร์คิงเนาะค่ะเนาะ และก็
Jawel.
Lekker ภาษาบ้านเขาคืออร่อยเนาะจ้ะ
อร่อยมากนะ
อร่อยมาก การันตีโดย
แซ่บแซ่บ
แซ่บฝรั่งว่าแซ่บ
But Thai food more lekker, huh?
โอ้ เบอร์เกอร์ ฝรั่งว่า Thai food แซ่บกว่าเบอร์เกอร์คิง ก็แม่นแล้วเนาะ อาหารคนขี้เกียจเนาะค่ะ อาหารเบอร์เกอร์คิง อาหารคนขี้เกียจทำกับข้าว
Maar deze wel lekker. Met tomaat, hè?
Ja.
Tomato.
มาเด้อค่ะ มากินเบเกอร์นำกัน
Geen servetjes.
คนบ่หลายดอกค่ะ คนเยอะ Goed of niet? เออช่วงนี้คนเงียบเหงาอีหลีเนาะค่ะ บ่มีคน ร้านก็สิเงียบบ่มีคน แซ่บบ่ แซ่บ You know แซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ ทั้งดูดนิ้ว
Mhm.
แซ่บแซ่บ You know what means แซ่บแซ่บ
Lekker toch?
Yeah. แซ่บแซ่บ
Lao language.
Yeah, อีสาน language. แขก Hoeveel deze 4 voor 1?
4, 1 euro.
4 voor 1 euro สี่ชิ้น 1 ยูโรเนาะจ้ะ 4 voor 1 สั่งมาให้ลูกสาว
Mhm.
ชิมหนึ่งอัน
Voor Shutka, hè?
Ja.
Lekker?
Ja.
Vind jij ook lekker?
Ja. Maar denk ik beter voor Suka. Beter. ร้านนี้น้องหมานั่งได้เด้อค่ะ
Ja, moet niet te warm zijn, hè?
Hoeveel?
4 voor 1 euro?
นี่ gratis temperature.
I don't know. But today 43 degree. Nee, 34. 43, 34.
34.
34, ja. And here also hot, huh?
Yeah. So warm.
En vind je ook wel lekker? Zeker, hè?
Yeah. สำหรับคนมักเบอร์เกอร์เนาะค่ะ
Sjoetka al genoeg of niet? Sjoetka nog een beetje? Sjoetka heeft het ook warm.
สู้บาง
Ja.
ก่อนเดียวกระจุกแล้วพี่น้อง
French fries, hè? Patat.
บ้านนี้เอิ้นปะตัด ฝรั่งภาษาที่ว่าใส่ภาษาอังกฤษก็สิเอิ้นเฟรนช์ฟราย แต่บ้านนี่สิเอิ้นปะตัด
Potato. You know, remember Lord of the Ring, honey?
อืม
This movie? And then Sam, he make potato for
ปัตตัดปัตตัดปัตตัดก็คือเฟรนช์ฟราย
Frodo, huh? Lekker patat?
Zeker.
Sjoetka wil ook wel.
Ja, laat.
Mag alleen niet, hè?
อันนี้เขาสิให้ ลูกสาวเนาะค่ะ เพราะว่าเขามากิน
But not too salt for her?
แล้ว No.
This one not salt, huh?
บัตรร้านนี้เขาบ่รังเกียจที่สิให้หมาเขามานั่งเนาะค่ะมานั่งได้นะจ๊ะ
Oeh, dat is lekker.
ถ้าไผมีน้องหมาน้องหมานั่งได้เนาะค่ะต่างประเทศเขาบ่ค่อยแบ่งแยกว่าหมาเขาบ่ได้จังซี้ หมาเขาได้บางร้านเนาะค่ะบางร้านแต่ส่วนมากเขาได้
Sjoetka heeft nog genoeg tanden, hè?
อย่า
Miss Many?
กล่องละ 4ชิ้น กล่องละ1ยูโรเนาะค่ะ1ยูโรได้4ชิ้น ซื้อมาให้เพิ่นสองกล่อง เพราะว่า เพิ่นชอบกินเนาะค่ะราคาคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อค่ะ มักหรือบ่มักแต่ว่าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กะขอบคุณเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ